น่านจัดมหกรรมการออม ห้าสิบ ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่น่านกรีนเลควิวรีสอร์ท ตำบลชัยสถาน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในการจัดกิจกรรมมหกรรมการออม ห้าสิบ ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดน่าน โดยมีว่าที่ร้อยตรีไพฑูรย์ศรีระจันทร์พัฒนาการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม กิจกรรมวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ด้านการส่งเสริมการออม และการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตการดำเนินการภายใต้หลักการใช้เงินเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคน คือการพัฒนาคนในชุมชนให้มีคุณธรรม ห้า ประการได้แก่ความซื่อสัตย์ความเสียสละความรับผิดชอบความเห็นอกเห็นใจและความไว้วางใจกัน พัฒนาคนให้มีศักยภาพในการช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือกันและกัน ใช้เงินสัจจะเป็นเครื่องมือในการสร้างวินัยการออมของสมาชิกจึงถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างกระบวนการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมของชุมชน ตามภารกิจกรมการพัฒนาชุมชน ปัจจุบันจังหวัดน่านมีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตจำนวน ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กลุ่มมีสมาชิก ห้าหมื่นหกพันหกร้อยสามสิบเจ็ด คนและเงินสัจจะสะสมทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง อ่านสาร อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครบรอบ ห้าสิบ ปีวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยพัฒนาการจังหวัดน่าน สอง บันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู การส่งเสริมการออมเงินเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากจังหวัดน่าน สาม กิจกรรมมอบเกียรติบัตรแก่กลุ่มออมทรัพย์ดีเด่น และสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์ดีเด่น สี่ กิจกรรมเสวนาหัวข้อการส่งเสริมการดำเนินงานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต